เออ หยงกำลังมุดครับ
โอ้ยจะโคเฟื่อเพื่อนพุ่นล่ะ
<laughs>
ผมว่าเขาไปเพิ่นให้เขาไปเนาะกันให้
โอ้อยากร้องเมืองเนาะอยากร้องถนนเนาะ
มันยงจัดหนักกว่านี้
เออ <laughs> เอาละครับปิกอัพลากอีแตน
เอาลองดูลองดู ไปห่างรถแรงนะ
โอ้ยมันขึ้นง่ายโพด
มัน มันติดกอหญ้า
มันลงทั้งสองเนี่ย
โอ
มัน้ลงทั้ง
ยมาได้ออกออกแห้งอยู่
มันมันติดกอหญ้า
โอ้ย ขึ้นง่ายโพดได้คลิปสั่นนั่นนี่ไหม <laughs> เอาครับช่างโยงกำลังมุดแล้วอีกแล้วครับ <laughs> สวัสดีครับอยู่กับช่องอาร์มซ่าพาเลาะอีกแล้วครับ วันนี้ก็มาลงข้าวกขสิบห้า เก้าไร่ครับเก้าไร่ ข้าวก็งามครับข้าวงาม ข้าวดีรวงดีนะครับ เมื่อกี้ก็อีแตนติดลมครับ รถอีแตนก็ติดลมเอารถปิกอัพมาลากขึ้น อีแตนจมถนนใหม่ครับนี่ครับถนนใหม่ ถนนเส้นนี้ครับ อยากให้ลองดูครับผมเป็นคนบอกเขาลงเองครับ พอลงมาก็จมเลยก็ต้องรับผิดชอบเอารถปิกอัพมาลากขึ้นให้ครับ ครับ ก็ เสร็จงานเข้าเบาคงจะต้อง ทำ วีนปั๊มใหม่นะครับเพิ่มเป็นห้าเส้นนะครับเพราะว่ารถเดิมๆคันนี้เขาทำมานี่มันสามเส้นไม่ไหวครับไม่ไหวเมื่อวานก็ ขึ้นคนาก็ลองเอียกเอียกเลยครับ ไม่ไหวก็คงจะได้เสียตังค์อีกแล้วครับสี่ห้าพัน น่าจะเพิ่มวีนปั๊มไป เป็นห้า เส้นนะครับเอาแล้วครับเจอหนูแล้วครับ ทีมงานไอ้หยง วันนี้มีแค่มังกรกับหยงครับ สองคน เอาเอาไปดูครับ โอ้ยงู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  โอ้ย ไล่ตีหนูเจองูแทนครับนี่ ทำไมนั้นตัวมึงตี
นี่ขามมันแท้ไปไปวะ
บ่ต้องถามหรอก
โอ้โหแม่
โอ้งูอยู่แถวนี้ละมันบ่นี่ดอก นี่ครับก็เกี่ยวข้าวเบาเก้าไร่ครับวันนี้ ยงก็เตรียมตีหนูแต่เจองูซะก่อน เดี๋ยวยงก็จะไปเก็บข้างกันนา ช่วยเจ้าของนาครับ นี่ก็เป็นนาของ อบตน้อยครับ ครับแล้วก็มาชมกันน้ำเยอะนะครับน้ำเยอะมีน้ำทุกอันเลย มีอันนี้ไม่ค่อยมีน้ำเท่าไหร่มีอันนี้อยู่สูงกว่าเขานะครับ ก็อันล่างนั้นก็ลดลงไม่ได้ก็เกี่ยวมือกองไว้ครับนั่นน่ะ ก็จะนวดให้เขาเลยครับ นี่ก็ จะลงไปเทข้าวแล้วครับ เดี๋ยวจะตามลงไปนะครับเพราะผมต้องไปดูสายพานนะครับ ก็ขึ้นมาแล้วครับก็ได้มาอีกอุ้มหนึ่งนะครับ ก็ไม่เต็มดีครับ ไอ้อุ้มไม่โผล่เท่าไหร่ครับ ก็ได้อุ้มมองเห็นข้าวครับ น้ำก็เยอะครับน้ำเยอะถึงหัวเข่าเลย แล้วก็จะมาเทกันครับ งานนี้ก็น่าจะได้ประมาณสองอุ้ม น่าจะได้อยู่นะครับเก้าไร่นี่ ครับอุ้มเราก็ คิดว่าอุ้มเราประมาณสองตันนะครับนี่น่าจะสองตันกว่าได้ครับอุ้มนี้ น่าจะประมาณสองตันห้าได้นะครับอุ้มหนึ่ง อ๋อเทข้าวใส่รถเดียวครับ อ๋อรถอีแตนก็ที่ขนก็มีสามคันครับทีมงานเดียวกัน มีรถใหม่ ของผู้ช่วยบุญล้นด้วยนะครับ เนี่ยนะ โอ้ยบ่หลาย นวดข้าวไปครับ นี่ก็นวดข้าวไป เยอะทีเดียวครับเพราะว่าอันล่างนี่ เกี่ยวรถเกี่ยวลงไม่ได้นะครับวันนี้ก็เขาก็ให้คนเกี่ยวขึ้นมามากองไว้แล้วก็นวดนะครับฟางเป็นกองนะครับ นี่ก็เหลืออีกนิดหน่อยก็จะเสร็จแล้วครับ ยงก็เตรียมตีหนูครับไปยง แต่เจองูก็วิ่งพลาดเลยครับ ฮะ อ่ายืนยืนครับอันนี้ก็ไม่ค่อยหนาเท่าไหร่ นี่ก็น่าจะได้อีกอุ้มหนึ่งพอดีครับ ก็ นี่แหละครับลดราคาสองแสนห้าซ่อมไปแสนกว่าบาทครับ แล้วก็จะเปลี่ยน วีนปั๊มใหม่นะครับ เปลี่ยนวีนปั๊มใหม่ ใส่เป็น ห้าเส้นนะครับเพราะว่าเดิมๆมาสามเส้นครับตอนนี้ก็สามเส้นนะครับ รู้สึกว่าเวลาขึ้นคันนามัน ไม่ค่อยไหวเท่าไหร่ครับ โอยงก็ วิ่งตามหนูแล้วครับ อ้าได้เป็นอุ้มมิลีอ่ะ ได้เป็นอุ้มมิลีอ่ะเห็นบ่นั่น โอ้ยได้หลายก็อุ้มมังหันด้วยนี่ เห็นบ่นั่น เออ โอ้เขาดีเนาะ อุ้มนี่อุ้มนี่เต็มเต็มอุ้มเลยอุ้มนี่คิดว่า อุ้มนี่เต็มอุ้มพร้อมอุ้มนี่
อย่าเพียงนั่นเจ้า
อืม ไปแล้ว เออ แหน่แนมเห็นเขาแล้ว นี่ก็จะเต็มอุ้มอีกแล้วนะครับ อ๋อมองเห็นค่าโพแล้วครับ ยังไงก็ขอบคุณที่รับชมนะครับ คลิปนี้ก็ไม่ได้ถ่าย งานไม่ได้ถ่ายยาวให้นะครับเพราะว่าผมก็ต้องรีบไป ตากข้าวตัวเองต่อนะครับที่เกี่ยวเมื่อวานนะครับไม่ได้ถ่ายคลิปลงนะครับเพราะว่าเกี่ยวข้าวตัวเองครับเมื่อวาน ก็ ขอบคุณที่รับชมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งช่องอาร์มซ่าพาเลาะด้วยนะครับ สวัสดีครับ